ใครที่มีปัญหาเรื่องการใช้สีในงานออกแบบนะครับ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้สี แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการใช้สีเนี่ย ถ้าเรารู้กันมาเนาะก็คือมันจะมีหลายแบบมากนะครับ การใช้สีแบบ monotone นะครับ ตามทฤษฎีสีเนาะ การใช้สีแบบ analogous การใช้สีแบบ complementary นะครับ มันก็จะมีแยกออกไปอีก complementary แบบตรงข้าม 2 จุด 3 จุด 4 จุดอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาสอน การใช้สีแบบ monotone ก่อนนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นการใช้สีแบบง่ายที่สุดหรือเปล่าสำหรับบางคนไม่รู้นะ การใช้สีแบบ monotone เนี่ยก็คือเป็นการใช้สีแบบเฉดเดียว เช่น ใช้โทนฟ้า ใช้โทนส้ม โทนม่วงเป็นหลักเลยนะครับ แต่เป็นการไล่สีกันคำว่า สีเดียวไม่ได้หมายความว่าค่าสีเดียวกันหมดนะครับ แต่จะหมายถึงการใช้โทนสีเดียวเป็นหลัก แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนค่าสีกันนะครับ ในวัตถุในองค์ประกอบต่างๆนะครับ ตรงนี้ฟ้าอ่อน ตรงนี้ ฟ้าเข้ม ตรงนี้ฟ้าสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมมีภาพนี้อยู่ เป็นการใช้สีแบบ monotone นะครับ หรือว่า monochrome ก็แล้วแต่จะเรียกนะเป็น monotone แบบใช้สีน้ำเงินนะในแต่ละชิ้นเนี่ยผมก็จะไล่เฉดนะครับ คือหลักๆมันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 เนาะอันนี้เป็นสีเดียวกันนะ 3 แล้วก็4ถามว่า โอเค มันก็ดูประมาณหนึ่ง ทีนี้ถ้าคุณอยากจะให้มัน มีการดึงดูดสายตาแล้วก็มีอะไรในภาพที่มันมากกว่านี้เนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย สีนะครับ อาจจะให้มันมีความคอนทราสต์กันมากกว่านี้นะเช่นพื้นหลังเนี่ยไปเลือกก่อนเป็นตัวนี้ ตัวพื้นหลังเนี่ยผมอาจจะใช้เข้มกว่านี้ นะ อาจจะใช้เข้มกว่านี้ เห็นไหม มันจะเริ่มรู้สึก มีแรงดึงดูดบางอย่างในภาพอันนี้มันก็ยังอยู่ในข่ายเป็น monotone นะครับยังอยู่ในข่ายนะ เพราะว่า monotone เนี่ยมันเป็นการเล่นกับความหนักเบาของสีนะครับ คือมันไม่จำเป็นจะต้องกลมกลืนกันไปซะทุกอย่าง หรือถ้าคุณไม่ใช้เข้ม คุณใช้ สีที่มันตัดกันไปเลยอย่างขาวกับดำก็ได้ สีขาวสีดำนะครับ มันสามารถเข้ากันได้กับทุกสี คุณจะใช้ทฤษฎีสีอะไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวหลังจะสอนในทฤษฎีอื่นๆนะไม่ว่าคุณจะใช้ทฤษฎีอะไรก็ตามนะครับ การใส่สีดำหรือว่าสีขาวลงไป มันจะทำให้ภาพเนี่ยมันดูมีเขาเรียกว่ามี attraction นะครับในภาพมากขึ้นนะครับ อาจจะไม่ต้องถึงกับดำแต่อาจให้มัน contrast หนักๆแบบนี้สัก 1-2 ตำแหน่งพอ และถ้าตัวนี้อันนี้มันอาจจะดูอ่อนๆไปนะ ผมก็ไปให้มันสว่างมากขึ้น เห็นไหมครับ แต่ไม่ต้องเยอะนะ ด้วยความที่ มันเป็นลายแบบนี้นะครับ ถ้ามันเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูลายตา แล้วมันจะทำให้โดยรวมของภาพเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันโดดเด่น เอาประมาณนี้พอมันก็จะมีพลังในภาพอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้ว กับการใช้สีในแบบ monotone ทีนี้ถามว่าถ้าจะให้มันขั้นกว่า อาจจะมีการใส่รูปภาพหรือว่า เป็นวัตถุอะไรบางอย่างในภาพเพื่อให้มันเป็น story ที่มันอยู่ในภาพ หรือว่าเรื่องราวหรือ concept อะไรบางอย่างที่คุณต้องการจะสื่อสารนะครับ แต่โอเคไอลักษณะนี้มันก็เป็น abstract background ได้อย่างหนึ่ง แต่ผมใส่อันนี้ไปปุ๊บ เห็นไหม เป็นภาพวาด มือถือ นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยผมก็ยังมีการเล่น ลวดลายบางอย่างในภาพ แต่ไม่ต้องชัดมากนะ ให้มันดูแค่จางๆก็พอ เหมือนกับเป็น texture นะ เป็น texture บางๆ คือการใช้ texture เนี่ยมันก็จะทำให้ภาพ มันมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับก็คือ 1 การเล่นกับสี 2 คือการใส่ ภาพหรือว่า texture บางอย่างลงไป อันนี้ผมจะมีด้านล่างอยู่อีกหนึ่งชิ้นนะ ปึ๊บเห็นไหมเนี่ยเป็นวงกลมบางๆเห็นไหมครับ ภาพมันก็จะดูเอ้ยเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านบนนะด้านบนผมก็ยังมีใส่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา คือมันเป็นภาพเกี่ยวกับ concept มือถือ เป็น network เป็นอะไรพวกนี้ เราก็จะวาด element ที่มันดูแล้วมันเกี่ยวข้องกัน ด้านบนซ้ายตรงนี้ด้านบนซ้ายมือ ผมก็จะใส่ตรงนี้ไป เห็นไหมผมก็จะใส่ตัวอักษรลงไปประกอบปุ๊บนะ ใช่ไหมครับ มันก็จะดูมีความสมบูรณ์ใน concept มากขึ้นนะตัวอักษรก็มีการเล่นกับตัวอักษรนิดหน่อย ข้างหลังเนี่ยผมมีตัวอักษรขึ้นมาจางๆ เห็นไหม ผมเพิ่ม opacity เอาสัก 20% ประมาณนี้คำว่า network เนี่ยตัว ไอ้สองตัวสุดท้ายนี่มันอาจจะจมไปกับตัว background นิดนึง นะครับ แล้วก็ เนี่ย RK เราอาจจะใช้เป็นสีอื่น นี่ครับ ให้มันแบบไม่ได้จมลงไปมาก ถ้าเกิดผมอยากจะเอาไอ้วงกลมพวกนี้ ไปใส่ในส่วนของสีเข้มๆเนี่ยนะครับ ก็น่าจะยังได้อยู่ คือการเลือกใส่ texture ประกอบเข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะเลย นะครับ ได้อยู่นะ นี่ครับ อย่างสมมุติเป็นภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็ อยู่ในข่ายของการลงสีแบบ monotone เนี่ยผมก็จะใช้ background แบบเข้มๆไปเลย เพื่อ เพื่อสร้าง contrast แบบไม่หลุดธีมสี ตรงนี้ก็เป็น shadow ใช่ไหมครับ ด้วยความที่มันเป็นภาพวาด เป็นในรูปของคนหรือว่าเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ ผมก็จะทำเป็นไฮไลท์ตรงนี้จัดๆเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าตรงนี้ผมไม่ทำ เป็นไฮไลท์นะยกตัวอย่างผมอาจจะใช้เป็นสีเดียวนะครับ นะ คือมันก็พอได้นะ หรืออาจจะเป็นสีที่ ไม่ได้สว่างขนาดนี้สมมุตินะ เนี่ยมันก็พอได้ แต่ว่าถ้าให้มันครบ Shadow Mid Tone Highlight เหมือนถ้าเป็นสายภาพถ่ายใช่ไหมครับ เขาก็จะบอกว่ามันควรจะมี 3 อย่างนี้ใน 1 ภาพ มันก็จะได้ดูครบองค์ประกอบพื้นฐานนะครับในการทำให้ภาพเนี่ยมันดูมีมิติ Shadow Mid Tone แล้วก็ Highlight ในอัตราส่วนที่มันเหมาะสม นะครับอย่างเงี้ยผมก็อัดแบบสว่างสว่างไปเลย ถ้าผมจะเพิ่มนะครับดีไซน์นะครับอีกนิดนึงผมอาจจะเติมอันนี้ลงไปนะครับ เห็นไหมครับก็ยังอยู่ในข่ายของ monotone เห็นไหมเพราะว่าใช้สีก็จะเป็นการใช้สีที่ไม่ได้หลุดธีมนะครับ มันก็จะยังอยู่ในโทนน้ำเงินอยู่อย่างนี้แหละนะครับ นะครับ สรุปนะครับคือการทำให้งาน ที่ลงสีแบบ monotone นะครับให้ดูน่าสนใจมากขึ้นก็คือเราใช้สีที่มีความ contrast กันสูงนะครับ ดำขาวหรือภายในโทนสีเดียวกันก็ได้ แต่ให้มันเข้มๆกับสว่างสว่างหน่อย แล้วก็การใส่ texture ลงไปเพิ่มเติมนะครับ ก็จะทำให้ชิ้นงานเนี่ยมันไม่ดูแบบโล้นๆจนเกินไป นะครับ รวมถึงถ้าสามารถใส่ตัวอักษรได้นะครับ ก็จะดีมากอลองเอาไปประยุกต์กับงานของคุณดูกันละกันนะครับ มีคำถามอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ ฝากกดติดตามช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับ เทคนิคดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการออกแบบกราฟิกจากโปรแกรมต่างๆ แล้วก็ขายกราฟิกออนไลน์นะครับผมทุกโปรแกรมนะสามารถสร้างเงินด้วยการส่งไปขายในตลาดต่างประเทศได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ